นักร้องชื่อดังเซ็นสัญญาเข้าเป็นศิลปินในสังกัดไหทองคำอีกรายค่ะ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องชื่อดังนุชนุชนันที่ล่าสุดนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศข่าวดีว่า ในตอนนี้ได้เซ็นสัญญาเข้าไปเป็นศิลปินในสังกัดในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนุชได้ระบุข้อความว่า ขอบพระคุณในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำที่มองเห็นศักยภาพในตัวของหนู ให้เป็นศิลปินในสังกัด จะตั้งใจทำงานให้สมกับที่มั่นใจในตัวหนู แล้วพบกันเร็วๆนี้กับผลงานเพลงใหม่ในนามนุชนันท์วรวิราไหทองคำค่ะ ขอให้ทุกคนนั้นเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านในห้างประจักษ์ชัย เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด ได้โพสต์ข้อความว่า แฮชแท็กนุชนันท์เล่ากสิกินน้อยลง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไหทองคำค่ะ เพลงใหม่โดยอาจารย์จินนี่ภูไทย แต่งและเรียบเรียง โดยโกโปรดักชั่น วางงานต่อยอดทันที คิดไวทำไวไหทองคำนั่นเองค่ะ